ครับ ผมร้อยตรีสุภกิจพานิชตำแหน่งครูศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 41 ครับ
ผมนะครับสิบตรีกิติรักษ์มั่นคีรีวงศ์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยครูฝึกศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่ 11 ครับ
อยากรับราชการทหารนะครับ ช่วงนั้นตอนที่เป็นพลทหารนะครับ มาจากฐานกองหนุนนะครับ อายุเกินนะครับไม่สามารถสอบได้ แล้วก็มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ ก็เลยได้สมัครมา ในทางด้านนี้ครับ
โดยส่วนตัวของกับผมนะครับกับผมมีความชอบส่วนตัวในการประกอบอาชีพทหารตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็ พอดีทางทบได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปนะครับ สอบคัดเลือกเข้ามาเป็นทหารอาสา ผมก็เลยสมัครเข้ามาครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ ก็พี่ๆนะครับช่วยสอนงานแล้วก็เป็นกันเองนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของการทำงานผมมีความชื่นชอบในการ ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าได้มาเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้ระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ รุ่นน้องรุ่นต่อไปนะครับ เพราะว่าผมเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่รั้วของทหารนะครับ อยากจะฝากว่านะครับเป็นหนทางหนึ่งนะครับ ที่จะไปสู่อาชีพข้าราชการทหารเป็นทหารอาชีพหลักนะครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ
กองทัพบกเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีใจรักอาชีพทหาร และอยากร่วมงานกับกองทัพบก สมัครสอบคัดเลือกกำลังพลสำรอง และทหารกองหนุนเข้าทำหน้าที่ทหารชั่วคราว ในชื่อทหารอาสา แบบสัญญาจ้างคราวละไม่เกิน 4 ปีจำนวน 242 อัตรา แบ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตร 63 อัตรา อายุ 18-30 ปี คุณวุฒิปริญญาตรี และนายทหารประทวน 179 อัตรา ตำแหน่งหัวหน้าชุดยิง อายุ 18-25 ปี ตำแหน่งพลขับ อายุ 22-25 ปี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า สามารถสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และมณฑลทหารบกในพื้นที่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 เมษายน ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่กองการควบคุมกำลังพลสำรอง หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทรศัพท์ 02 2233 245 083 618 2213 การเข้ามาเป็นทหารอาสา นอกจากจะได้ร่วมงานกับกองทัพบกแล้ว ยังสามารถต่อยอดไปเป็นทหารอาชีพ สร้างความมั่นคงให้กับตนเอง และครอบครัวในอนาคตได้อีกด้วย
เข้ามาเป็นทหารอาสา มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ